หืมอะไรกันแค่เพียงหนึ่งกระบี่ก็สามารถกวาดล้างเหล่าผู้อาวุโสแห่งอาณาจักรกว่าห้าสิบคนรวมมือกันต่อสู้ได้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย บ้านะนี่มันเป็นไปได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่ข้าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเรื่องเช่นนี้ ปะบ้านะกระบี่เล่มนั้นมันเป็นกระบี่ประจำตัวของท่านผู้นั้นนี้นั่นคือกระบี่จิ้งหง ใช่ใช่จริงๆด้วยนั่นคือกระบี่จิ้งหง เออไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยว่านั่นจะเป็นกระบี่จิ้งหงของจริงแล้วทำไมกระบี่จิ้งหงถึงมาอยู่ในมือของชายผู้นั้นได้กันล่ะ ข้าได้บอกเจ้าไปก่อนหน้านี้แล้วตราบใดที่เจ้าไม่หวาดกลัวหรือถอยหนีก็จงทุ่มเทสุดกำลังและปีนป่ายมันขึ้นไปให้อยู่จุดสูงสุดให้จงได้ เพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกใบนี้ อวีเมิ่งฮาวาวันนี้เจ้ากล้าหรือไม่ที่จะบอกให้คนทั้งทั่วล่าได้รับรู้ความคิดและเจตจำนงของเจ้า ใต้ทั่วล่าจงรับรู้ข้าอวีเมิ่งฮาวาแห่งแคว้นโยฉู ข้าจักขึ้นเป็นจักรพรรดินีองค์แรกแห่งอาณาจักรร้อยแคว้นกวาดล้างสรรพยุคปราบปรามทุกอาณาจักรให้ราบคาบ ข้าจักต้องกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือกว่ากงต้าตี้และขึ้นครองบัลลังก์จักรพรรดินีให้จงได้ ทหารจงนำชุดมังกรขึ้นมาแต่งให้ข้าและชูธงจักรพรรดิแห่งข้าขึ้นณบัดนี้ วันนี้คือวันที่ข้าจะขึ้นครองบัลลังก์อย่างแท้จริง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าคือจักรพรรดินีแห่งแคว้นโยฉู ท่านผู้อาวุโสวิชาของท่านช่างล้ำลึกไร้ผู้ใดเปรียบข้าและเหล่าราชวงศ์ต่างๆย่อมไม่กล้าขัดขืนอยู่แล้ว แต่การที่จักให้สตรีขึ้นเป็นจักรพรรดินีนั้นตลอดนับหมื่นปีมานี้ยังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเรื่องนี้ขัดต่อธรรมเนียมของมนุษย์ยิ่งนัก ขัดต่อธรรมเนียมอย่างนั้นหรือสตรีขึ้นเป็นจักรพรรดิปกครองแผ่นดินสร้างความสงบสุขให้แก่แผ่นดินแล้วมันจักมีสิ่งใดที่ทำไม่ได้กันเล่า พวกเจ้าเพียงแค่กลัวว่าหากข้าเป็นคนเริ่มต้นแบบอย่างนี้ขึ้นมาสตรีทั่วล่าจะพากันลุกขึ้นทำตามแล้วผลประโยชน์สูงสุดของพวกบุรุษในราชวงศ์ทั้งหลายจะถูกสั่นคลอนใช่หรือไม่ วันนี้ข้าจักฝืนให้หล่อนขึ้นครองบัลลังก์และเป็นจักรพรรดินีพวกเจ้าทั้งหลายแล้วจะทำอย่างไรกันได้ล่ะ บัดนี้พลังวิญญาณแห่งสวรรค์และปัตตภีพุ่งพ่านยุคแห่งมหาโชคชะตากำลังจะมาถึงสิ่งที่ดินแดนร้อยแคว้นทั้งหลายควรกระทำนั่นก็คือ พาการมุ่งหน้าแข่งขันแย่งชิงเพื่อก่อให้เกิดยุคอันรุ่งโรจน์อีกครั้งที่เหล่ายอดคนประลองเด่นประลองดุจดั่งดวงดาวจากฟากฟ้า หาใช่การขัดขวางยุคแห่งความเจริญไม่ พวกเจ้าเข้าใจกันแล้วใช่หรือไม่ อ่าข้าน้อยเข้าใจคำที่ท่านผู้อาวุโสกล่าวแล้วขอรับ ข้าน้อยขอถามท่านผู้อาวุโสกระบี่ในมือของท่านนั้นคือจิ่งหงใช่หรือไม่ อ่านั่นคือท่านปู่นี่นา เหือมเหตุใดท่านผู้อาวุโสจึงลงมาข้างล่างกันหรือว่าเพียงเพราะคำถามเมื่อครู่ทำให้ท่านโกรธขึ้นมา เหิมทางนั้นมันเซนหญิงชุดขาวนี่นา นั่นคือเจ้าใช่หรือไม่ เวลาก็ได้ร่วงเลยผ่านมากว่าสองปีแล้วข้ากลัวเหลือเกินข้ากลัวเหลือเกินว่าจะไม่มีวันได้พบเจ้าอีกครั้งแล้ว เจ้าได้กล่าวกับข้าไว้ว่าจะพาข้าไปยังดินแดนหิมะทางเหนือเพื่อชมผืนหิมะสีขาวในทุ่งอันกว้างไกลสุดสายตาด้วยกัน ท่านเป็นถึงขุนนางแห่งแคว้นเทียนเฟิงนายพลคู่หูอัจฉริยะไร้เทียมทานและบุตรชายคนที่สามแห่งตระกูลกูย่อมไม่ผิดคำสัญญาใช่หรือไม่ ใช่แน่นอนอยู่แล้วต่อหน้าของเจ้าข้าย่อมไม่มีวันผิดคำสัญญา